ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองพยายามมากแล้ว แต่ชีวิตยังวนอยู่ที่เดิม ถ้าคุณโทษตัวเองซ้ำๆว่าไม่เด็ดขาด ไม่เข้มแข็ง ไม่ดีพอ ทั้งที่ลึกๆ คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าควรต้องทำยังไงให้มันดีขึ้นจริงๆ บางทีปัญหาอาจไม่ใช่ว่าคุณคิดไม่เก่ง แต่เป็นเพราะคุณไม่เคยได้ยินเสียงที่ดังที่สุดในชีวิตตัวเองเลย เสียงนั้นไม่ได้พูดเป็นคำ ไม่ได้ใช้เหตุผล และไม่ได้ขออนุญาตคุณ แต่มันกำลังตัดสินใจแทนคุณอยู่เงียบๆทุกวัน นี่คือ Janestory พื้นที่สำหรับการเข้าใจตัวเองอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ต้องเข้มแข็งปลอมๆ และไม่ต้องหลอกตัวเอง และในตอนนี้เราจะเริ่มต้นจากคำถามที่อาจทำให้คุณไม่สบายใจ แต่จำเป็นที่สุด คำถามที่ว่า เรากำลังใช้ชีวิตจากการเลือกของตัวเองจริง ๆ หรือ เรากำลังตอบสนองต่อบางสิ่งในใจที่เราไม่เคยกล้าเผชิญมาก่อน ข้อที่ หนึ่ง ประตูบานแรกของจิตที่เราไม่อยากเปิด มีคำถามหนึ่งที่มนุษย์แทบทุกคนเคยถามตัวเอง แต่ไม่กล้าฟังคำตอบจริง ๆ คือทำไมเราถึงทำในสิ่งที่เรารู้ว่าไม่ควรทำ ทำไมเราถึงกลับไปเจ็บกับเรื่องเดิม ทั้งที่สัญญากับตัวเองแล้วว่าจะไม่กลับไปอีก ทำไมเราถึงพูดบางคำออกมาแล้วต้องมานั่งเสียใจกับมันทีหลัง ทั้งที่ก่อนพูดเราก็รู้ว่ามันไม่ควรออกจากปาก ถ้าเราเป็นคนควบคุมชีวิตตัวเองได้จริง คำถามพวกนี้ไม่ควรเกิดขึ้นเลย แต่ความจริงคือมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก และยิ่งเราพยายามใช้เหตุผลอธิบายมันมากเท่าไหร่ เรายิ่งรู้สึกสับสนมากขึ้น เหมือนมีใครบางคนอยู่ข้างในที่ไม่ฟังคำสั่งเรา ไม่สนเหตุผล และไม่แคร์ว่าเราจะเตรียมตัวมาดีแค่ไหน เขาก็ยังผลักเราให้ทำในสิ่งเดิมซ้ำๆอยู่ดี และสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่การที่เราพลาด แต่คือการที่เราพลาดโดยไม่รู้ว่าทำไมเราถึงพลาด เราโทษตัวเองว่าอ่อนแอ โทษตัวเองว่าไม่เด็ดขาด โทษตัวเองว่าไม่พยายามพอ ทั้งที่ความจริงแล้วอาจไม่ใช่เราที่อ่อนแอ แต่อาจเป็นเพราะเราไม่เคยรู้จักตัวเราเองทั้งหมดตั้งแต่แรก มนุษย์ถูกสอนให้เชื่อว่าความคิดคือผู้บังคับบัญชา เหตุผลคือคนขับรถ และอารมณ์เป็นแค่ผู้โดยสาร แต่ถ้าวันหนึ่งคุณเริ่มสังเกตว่ารถชีวิตของคุณเลี้ยวไปในทิศทางที่คุณไม่ได้ตั้งใจบ่อยขึ้นเรื่อยๆ บางทีปัญหาอาจไม่ใช่ว่าคุณขับรถไม่เก่ง แต่เป็นเพราะคุณไม่เคยนั่งอยู่หลังพวงมาลัยเลยต่างหาก และตอนนี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ไม่ใช่เรื่องของคนบ้า ไม่ใช่เรื่องของคนป่วย แต่คือเรื่องของมนุษย์ธรรมดาที่กำลังจะค้นพบว่า ภายในตัวเองยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน และถ้าเราไม่กล้าเปิดประตูบานนี้ เราจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตโดยคิดว่าเราเลือกเอง ทั้งที่ความจริงแล้วเราแค่ตอบสนองต่อแรงบางอย่างที่มองไม่เห็นมาตลอด
ข้อที่ สอง เหตุผลไม่ใช่คนขับรถอย่างที่เราเชื่อ ถ้าผมถามว่าคุณเป็นคนมีเหตุผลไหม คุณน่าจะตอบว่าใช่ เพราะเราทุกคนอยากเชื่อแบบนั้น เราอยากเชื่อว่าเราคิดก่อนทำ ตัดสินใจอย่างมีสติ และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง แต่ลองมองชีวิตจริงดูให้ดี คุณจะเริ่มเห็นรอยร้าวของความเชื่อนี้ เราไม่ได้กินเพราะหิวเสมอไป เราไม่ได้โกรธเพราะมีเหตุผลชัดเจนทุกครั้ง และเราไม่ได้รักเพราะอีกฝ่ายเหมาะสมที่สุดเสมอไป หลายการตัดสินใจเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เหตุผลจะเดินมาถึง เหมือนมีใครบางคนกดปุ่มไปแล้ว จากนั้นสมองถึงค่อยวิ่งหาคำอธิบายมาปิดงานให้ มันดูสมเหตุสมผล และนั่นแหละคือช่วงเวลาที่เราหลอกตัวเองเก่งที่สุด เราเรียกมันว่าการตัดสินใจ แต่จริงๆ มันคือการหาเหตุผลมารองรับสิ่งที่ใจเลือกไปแล้ว คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมเราถึงมักพูดว่าไม่เป็นไร ทั้งที่ข้างในไม่โอเค ทำไมเราถึงหัวเราะในสถานการณ์ที่ควรร้องไห้ และทำไมเราถึงยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำร้ายเรา โดยอ้างเหตุผลสวยงามเต็มไปหมด ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะเราโง่ แต่เป็นเพราะเหตุผลมักมาทีหลังเสมอ มนุษย์ไม่ได้ใช้เหตุผลเพื่อเลือกเสมอไป แต่ใช้เหตุผลเพื่อปกป้องการเลือกของตัวเองต่างหาก และเมื่อเราเชื่อว่าเหตุผลคือผู้ควบคุมทุกอย่าง เราจะเริ่มโทษตัวเองแรงขึ้นเมื่อชีวิตไม่เป็นอย่างที่คิด เราจะบอกว่าตัวเองคิดไม่ดีพอ ไม่เข้มแข็งพอ ไม่เด็ดขาดพอ ทั้งที่ความจริงคือเรากำลังต่อสู้กับแรงขับบางอย่าง ที่เราไม่เคยถูกสอนให้รับมือ และถ้าเรายังยึดติดกับความเชื่อว่าเหตุผลต้องชนะทุกครั้ง เราจะยิ่งรู้สึกผิดกับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงแพ้ซ้ำๆ และนี่คือจุดที่เรื่องทั้งหมดเริ่มเปลี่ยน เพราะเมื่อเรายอมรับว่ามนุษย์ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยเหตุผลล้วนๆ เราจะเริ่มมองตัวเองด้วยความเข้าใจมากขึ้น และพร้อมจะฟังเสียงอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่เคยมีใหม่พูดมาตลอด ข้อที่ สาม พื้นที่เงียบที่ควบคุมชีวิตเราโดยไม่ขออนุญาต มีพื้นที่หนึ่งในใจมนุษย์ที่ไม่พูด ไม่อธิบาย และไม่ส่งสัญญาณล่วงหน้า แต่มันทำงานตลอดเวลา เงียบพอที่เราจะลืมมันไป แต่ทรงพลังพอจะกำหนดทิศทางชีวิตทั้งเส้น พื้นที่นี้ไม่ใช่เหตุผล ไม่ใช่ความคิดที่เรารับรู้ได้ตรงๆ แต่มันคือแหล่งรวมของความทรงจำที่เราไม่อยากนึกถึง ความกลัวที่เราไม่กล้ายอมรับ และความต้องการที่เราไม่อยากบอกใคร แม้แต่ตัวเอง และทุกครั้งที่เราคิดว่าเราเลือกเอง พื้นที่นี้มักจะเป็นคนเลือกก่อนเสมอ แล้วปล่อยให้เรามารับบทอธิบายทีหลัง
คุณอาจเคยสงสัยว่าทำไมบางเรื่องเราจำไม่ได้ทั้งที่มันควรจำได้ หรือทำไมบางอารมณ์โผล่มาแรงโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน หรือทำไมเราถึงรู้สึกไม่สบายใจเมื่ออยู่ใกล้บางคน ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิด ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่มันคือการทำงานของพื้นที่เงียบนี้ มันไม่สื่อสารเป็นประโยค แต่มันสื่อสารผ่านอาการ ผ่านการหลบเลี่ยง ผ่านความรู้สึกผิด และผ่านความอยากที่ไม่กล้าพูดออกมา และยิ่งเราพยายามไม่ฟังมันมากเท่าไหร่ มันยิ่งหาทางดังขึ้น ผ่านพฤติกรรมที่เราควบคุมไม่ได้ มนุษย์จำนวนมากใช้ชีวิตเหมือนกำลังดับไฟ โดยไม่รู้ว่าต้นเพลิงอยู่ตรงไหน เราจัดการปลายเหตุซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ไม่เคยกล้าลงไปดูว่าข้างในกำลังเกิดอะไรขึ้น และเมื่อพื้นที่เงียบนี้ไม่ได้รับการรับฟัง มันจะไม่หยุดทำงาน แต่มันจะคุมชีวิตเราแบบอ้อมๆ ให้เราคิดว่าเป็นความบังเอิญ เป็นนิสัย หรือเป็นโชคชะตา ทั้งที่จริงแล้ว มันคือเสียงของอดีตที่ยังไม่เคยถูกฟัง และถ้าวันหนึ่งเรากล้าหยุด และยอมรับว่ามีบางส่วนในตัวเราที่ไม่ได้โปร่งใสอย่างที่คิด นั่นไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือก้าวแรกของการเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง
ข้อที่ สี่ อดีตที่ไม่ยอมอยู่ในอดีต หลายคนเข้าใจผิดว่าอดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว แต่ความจริงคือ อดีตไม่ได้หายไปไหน มันแค่เปลี่ยนที่อยู่จากความทรงจำที่เรานึกได้ ไปเป็นแรงบางอย่างที่ผลักชีวิตเราอยู่เงียบๆ คุณอาจไม่จำเหตุการณ์บางอย่างได้ชัด แต่ร่างกายและอารมณ์ของคุณจำได้แม่นยำกว่าที่คิด ความกลัวบางอย่างที่ไม่มีเหตุผล ความรู้สึกผิดที่โผล่มาโดยไม่รู้ที่มา และการตอบสนองที่รุนแรงเกินเหตุในบางสถานการณ์ มักไม่ได้เกิดจากปัจจุบัน แต่มาจากอดีตที่ยังไม่ได้รับการจัดการ มนุษย์ไม่ได้ลืมเพราะมันหายไป แต่ลืมเพราะมันเจ็บเกินกว่าจะนึกถึง และเมื่อความทรงจำถูกกดไว้ แทนที่จะถูกยอมรับ มันจะเปลี่ยนรูปแบบการทำงานจากเรื่องเล่าเป็นพฤติกรรม จากภาพจำเป็นอารมณ์ และจากประสบการณ์เป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติ คุณอาจสังเกตว่าทำไมคุณถึงกลัวการถูกปฏิเสธมากกว่าคนอื่น ทำไมคุณถึงต้องการการยอมรับจนเหนื่อย หรือทำไมคุณถึงปิดใจทันทีเมื่อเริ่มรู้สึกผูกพัน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่บุคลิก แต่มันคือร่องรอยของอดีตที่ยังไม่ถูกฟัง และยิ่งเราพยายามบอกตัวเองว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วมากเท่าไหร่ มันยิ่งหาทางโผล่มาในรูปแบบใหม่มากขึ้น เพราะอดีตไม่ได้ต้องการการปฏิเสธ แต่มันต้องการการรับรู้
เมื่อเราไม่ยอมรับว่าบางส่วนในเรายังติดอยู่กับช่วงเวลาหนึ่ง เราจะใช้ชีวิตเหมือนกำลังตอบสนองต่ออดีตซ้ำๆ โดยคิดว่ามันคือการตัดสินใจในปัจจุบัน และจุดเปลี่ยนที่สำคัญไม่ใช่การขุดคุ้ยทุกความทรงจำ แต่คือการยอมรับว่าพฤติกรรมวันนี้อาจเป็นภาษาที่อดีตกำลังใช้พูดกับเรา และเมื่อเราเริ่มฟังมันอย่างไม่ตัดสิน อดีตก็จะค่อยๆ หยุดควบคุมปัจจุบันโดยที่เราไม่รู้ตัว
ข้อที่ ห้า วิธีที่ใจเราปกป้องตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัว ถ้ามนุษย์ต้องแบกรับทุกความจริงตรงๆ โดยไม่มีเกราะป้องกันเลย เราคงพังตั้งแต่ยังเด็ก ดังนั้น จิตใจจึงเรียนรู้วิธีเอาตัวรอดของมันเองอย่างเงียบๆ มันไม่ได้ขออนุญาตและไม่ได้อธิบายเหตุผล แต่มันเลือกวิธีที่ทำให้เราเจ็บน้อยที่สุดในขณะนั้น แม้ระยะยาวจะทำให้ชีวิตซับซ้อนขึ้นก็ตาม บางคนเลือกปฏิเสธความจริงทั้งที่มันอยู่ตรงหน้า เพราะการยอมรับมันเจ็บเกินไป บางคนเลือกโทษคนอื่น เพราะการยอมรับว่าตัวเองผิดทำให้ภาพลักษณ์ในใจพัง และบางคนเลือกทำเหมือนไม่แคร์ทั้งที่ข้างในต้องการการยอมรับมากที่สุด ทั้งหมดนี้ไม่ใช่นิสัย ไม่ใช่สันดาน และไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือวิธีป้องกันตัวเองของจิตใจที่เรียนรู้มาจากช่วงเวลาที่เราไม่มีทางเลือกอื่น คุณอาจเคยสังเกตว่าทำไมเราถึงเก่งกับการอธิบายพฤติกรรมของตัวเองให้ดูดีเสมอ แม้ลึกๆจะรู้ว่าไม่จริงทั้งหมด เพราะจิตใจไม่ต้องการความจริงในทันที มันต้องการความปลอดภัยก่อน และเมื่อใดก็ตามที่ความจริงคุกคามความรู้สึกปลอดภัย กลไกเหล่านี้จะทำงานทันทีแบบอัตโนมัติ เราจะพูดบางอย่างเพื่อปกป้องภาพของตัวเอง เราจะเชื่อเรื่องหนึ่งเพื่อไม่ต้องเผชิญอีกเรื่องหนึ่ง และเราจะสร้างเรื่องเล่าใหม่ เพื่อไม่ต้องกลับไปเจ็บแบบเดิม ปัญหาไม่ได้อยู่ที่กลไกเหล่านี้ แต่ปัญหาอยู่ที่การที่เราไม่รู้ว่ามันกำลังทำงานอยู่ เพราะเมื่อเราไม่รู้ เราจะคิดว่ามันคือความคิดแท้ๆของเรา และจะใช้มันนำทางชีวิตต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่เคยตั้งคำถาม และเมื่อวันหนึ่ง เรารู้สึกว่าชีวิตวนอยู่ที่ที่ ความสัมพันธ์พังซ้ำๆ หรือเราเหนื่อยกับการเป็นตัวเองตลอดเวลา อาจไม่ใช่เพราะเราเลือกผิด แต่เป็นเพราะเราปล่อยให้กลไกป้องกันเหล่านี้ เลือกแทนเรามานานเกินไป และการเริ่มเข้าใจมัน ไม่ใช่การรื้อเกราะทิ้งทันที แต่คือการเริ่มเห็นว่าใจเรากำลังกลัวอะไร และกำลังปกป้องอะไรอยู่จริงๆ
ข้อที่ หก เมื่อเราหยุดโทษตัวเอง ชีวิตจะเริ่มพูดความจริง มีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่คนจำนวนมากมาถึงโดยไม่ได้นัดหมาย คือช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่า การพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นไม่ช่วยอะไรเลย เราขยันขึ้น อดทนขึ้น คิดบวกขึ้น แต่ข้างในกลับเหนื่อยกว่าเดิม และสิ่งที่ทำให้เราพังไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการโทษตัวเองซ้ำๆว่า เรายังไม่พอ ทั้งที่ความจริงเราอาจกำลังแบกอะไรบางอย่างที่หนักเกินกว่าจะเดินต่อได้อย่างสง่างาม จิตใจมนุษย์ไม่ได้พังเพราะอ่อนแอ แต่มันพังเพราะต้องแกล้งทำเป็นเข้มแข็งนานเกินไป และเมื่อเรายังเชื่อว่าทุกอย่างคือความผิดของเรา เราจะไม่ฟังสัญญาณที่สำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังฝืนตัวเองอยู่มากแค่ไหน การหยุดโทษตัวเองไม่ได้แปลว่าเราปล่อยตัว หรือไม่รับผิดชอบ แต่มันคือการยอมรับว่าบางพฤติกรรม บางอารมณ์ และบางการตัดสินใจ ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจล้วนๆ แต่มันเกิดจากประสบการณ์ที่เรายังไม่เคยมีโอกาสจัดการ และเมื่อเราหยุดใช้คำว่าอ่อนแอกับตัวเอง เราจะเริ่มเห็นความจริงอีกแบบหนึ่ง ว่าเรากำลังพยายามเอาตัวรอดมาตลอด โดยใช้เครื่องมือที่เรามีในตอนนั้น และมันไม่ผิดเลยที่เครื่องมือเหล่านั้นจะไม่เหมาะกับชีวิตวันนี้ สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้ไม่ใช่การบังคับตัวเองให้เข้มแข็งกว่าเดิม แต่คือการกล้าถามตัวเองว่า เรากำลังปกป้องอะไรอยู่ และกลัวอะไรอยู่จริง ๆ เพราะทันทีที่เราฟังคำถามนี้โดยไม่ตัดสินใจ เราจะเริ่มเห็นทิศทางใหม่ของชีวิต ที่ไม่ต้องอาศัยการฝืน และไม่ต้องแลกด้วยการเกลียดตัวเอง และนี่คือจุดที่การเข้าใจตัวเอง เริ่มกลายเป็นพลังไม่ใช่ภาระ
ข้อที่ เจ็ด ช่วงเวลาที่ความจริงเผลอหลุดออกมาจากปากเรา มีช่วงเวลาสั้นๆในชีวิตที่เรามักรีบมองข้าม แต่จริงๆ แล้วมันกำลังบอกความจริงเกี่ยวกับเรามากกว่าที่เราคิด ช่วงเวลานั้นคือช่วงที่คำพูดหลุดออกมาก่อนสมองจะทันเบรก ช่วงที่เราพูดชื่อคนผิด พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด หรือเผลอแสดงท่าทีที่ไม่ตรงกับภาพลักษณ์ที่เราพยายามรักษามาตลอด และทันทีที่มันเกิดขึ้น เราจะรีบหัวเราะกลบ รีบแก้ตัว หรือรีบทำเหมือนมันไม่สำคัญ ทั้งที่ข้างในใจเรารู้ดีว่ามันสำคัญกว่าที่แสดงออกมากนัก ช่วงเวลาเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราไม่ระวัง แต่เกิดขึ้นเพราะมีบางอย่างข้างในที่อัดแน่นมานานเกินกว่าจะเงียบต่อไปได้ และเมื่อเหตุผลเผลอหลุดมือไปชั่วขณะหนึ่ง สิ่งที่ถูกกดไว้ก็จะโผล่ออกมาทำหน้าที่แทนทันที คุณอาจเคยเรียกชื่อแฟนเก่าทั้งที่คุณคิดว่าลืมไปแล้ว คุณอาจเคยประชดแรงกว่าที่ตั้งใจ ทั้งที่บอกตัวเองว่าช่างมันเถอะ หรือคุณอาจเคยแสดงความไม่พอใจ ทั้งที่ตั้งใจจะนิ่ง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุทางภาษา แต่มันคือการสื่อสารในรูปแบบเดียวที่จิตใต้สำนึกทำได้ เมื่อมันไม่มีพื้นที่พูดอย่างปลอดภัย มันจะเลือกจังหวะที่คุณเผลอ และใช้โอกาสนั้นบอกสิ่งที่มันเก็บไว้มานาน และยิ่งเราพยายามควบคุมภาพลักษณ์ของตัวเองมากเท่าไหร่ ช่วงเวลาที่มันหลุดก็จะยิ่งแรงมากขึ้น เพราะแรงกดกับแรงระบายมักมาคู่กันเสมอ และถ้าเราเลือกหัวเราะกลบทุกครั้ง เราอาจพลาดโอกาสสำคัญที่สุด โอกาสในการฟังความจริงจากตัวเอง โดยไม่ต้องผ่านการปรุงแต่ง เพราะบางทีคำพูดที่หลุดออกมาอาจไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันคือประโยคที่ซื่อสัตย์ที่สุดที่เราเคยพูดในรอบหลายปี ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้อาจไม่ใช่เพราะคุณอยากรู้เรื่องจิตวิทยา แต่อาจเป็นเพราะคุณเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างในชีวิตที่อธิบายด้วยเหตุผลอย่างเดียวไม่ได้ และนั่นไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณของการตื่นรู้ครั้งแรก ว่ามนุษย์ไม่ได้มีแค่ส่วนที่เราคิดว่าควบคุมได้ แต่ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่กำลังทำงานอยู่เงียบๆมาตลอด และถ้าเรายังไม่ฟังมัน เราจะใช้ชีวิตเหมือนกำลังแก้ปัญหาผิดจุดซ้ำแล้วซ้ำอีก ตอนนี้เราเพิ่งเปิดประตูบานแรกเท่านั้น ยังมีอีกหลายเสียงในใจที่ยังไม่ได้พูด และในตอนต่อไป เราจะเริ่มเห็นช่วงเวลาที่จิตใต้สำนึกเผลอพูดความจริงออกมา โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว เพราะบางครั้งสิ่งที่หลุดออกมาจากปากอาจซื่อสัตย์กว่าสิ่งที่เราคิดมาทั้งชีวิต